เขาทราย บุกค่ายนครหลวงโปรโมชั่น ให้กำลังใจเจ้าแหลม พร้อมแนะวิธีเสริมอาวุธ สำหรับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น กำลังเตรียมขึ้นชกไฟต์สำคัญ ในศึกชิงแชมป์โลกที่ว่างอยู่ ในรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ ของสภามวยโลก WBC กับคาร์ลอส คัวดราส อดีตแชมป์โลกชาวเม็กซิกัน ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ที่รัฐแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา หรือตรงกับเช้าวันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ ตามเวลาในประเทศไทย โดยล่าสุดนั้นเขาทรายแกเล็กซี่ ยอดมวยซ้ายทะลวงไส้ อดีตแชมป์โลกขวัญใจชาวไทย ได้บุกไปเยือนค่ายนครหลวงโปรโมชั่น พร้อมพูดคุยและให้กำลังใจกับเจ้าแหลมศรีสะเกษในการชกในไฟต์นี้ โดยที่เขาทรายเผยว่า ในการชกครั้งก่อนนั้นเจ้าแหลมมุ่งที่จะต่อยซ้ายเกินไปทำให้เขาหลบได้ง่าย หากมีลูกแย็บขวานำไปก่อนเพื่อก่อกวน เจ้าแหลมนั้นจะกลายเป็นมวยที่มีทั้งไฟเตอร์และบ็อกเซอร์ในคนคนเดียวกัน หาคู่ต่อกรยาก อยากให้เจ้าแหลมใจเย็นๆกว่าเดิมข่มใจไว้นิดนึง แล้วมันจะเข้าทางของเรา โดยที่เขาทรายนั้นได้แนะนำต่อว่า เจ้าแหลมนั้นเป็นคนที่มีหมัดซ้ายหนัก ถ้าใครโดนมีโอกาสที่จะร่วงสูง แน่นอนว่าในการชกไฟต์นี้คาร์ลอส คัวดราสคงคอยหลบหลีกไม่เข้าปะทะโดยตรง แต่ทางเขาทรายเองก็มั่นใจในประสบการณ์ของเจ้าแหลมมีมากกว่าแน่นอน เชื่อว่าเจ้าแหลมจะเอาอยู่ และสามารถคว้าแชมป์โลกกลับมาเมืองไทยได้ ทางด้านเจ้าแหลมศรีสะเกษเผยว่า ทุกวันนี้ฟิตมาก วิ่งวันหนึ่ง 14 กิโล ต่อยเป้า 15 ยกต่อวัน ลงนวมทุกวัน บางวันสูงถึง 10 รอบก็มี ขณะนี้ไม่รู้สึกหวั่นใจเรื่องใดเลย รวมถึงมีไม้เด็ดที่จะใช้เล่นงานคัวดราส เชื่อมั่นว่าตัวเขาเอาอยู่จากที่เคยต่อยกันมา คาดว่าไฟต์นี้เขาคงจะหนีแน่นอน ส่วนตัวแล้วในใจก็อยากน็อกให้ได้เหมือนกัน สำหรับใครที่อยากติดตามบรรยากาศการพูดคุยของเขาทรายและเจ้าแหลมศรีสะเกษสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ Facebook เขาทรายสบายมวย หรือทาง YouTube เขาทรายสบายมวยนั่นเอง